สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แซ่บตาสวดนะคะ นี่จะบอกว่าวันนี้มี FC ตามมาจากวันที่ไลฟ์
มาจากเมืองเลย
จากเมืองเลยค่ะพี่ลอตเตอรี่มาฝาก
มา
ค่ะเพราะว่าเมื่อนั้นนะนุชไล่กับอันไอปอยไฟนะคะคุณแม่ ก็คือ
แฟนคลับ
เป็นแฟนคลับที่แบบว่ามาฟังหมอลำเมื่อไหร่แทงเรานุชกับไอไฟลองหมอลำเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตามมาละเดี๋ยวนี้นี่
ก็เลยให้ลูกสาวพามา
นี่ร้อยลูกสาวมากมากวันนี้มี signature ของเราก็จะเป็นอันก๋วยจั๊บอุบลค่ะเป็นสูตรของแม่เลย
เมนูเยอะเลยค่ะ
เมนูเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็บอกคุณลูกค้างามหลายจนอยากใส่แมสเหรอคะตอนนี้
วันนี้เราจะมาตาสวดด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะเพราะว่าเป็นพี่น้องมาจากทางเมืองเลยปกติค่ะงานของอาสยามก็จะไปทุกปีอยู่นะคะ ปีที่แล้วนะจะไปวังสะพุง แมนค่ะ
อยู่วังพุงนะ
อ๋ออยู่วังสะพุงเลยเหรอคะ
เมนูเยอะแยะเลยค่ะ
เมนูเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบว่าคุณแม่บอกว่าแม่ต้องได้ฟังล่ำได้ไหมพอดีค่ะเครื่องเสียงยังไม่ได้เอากลับเลยนะคะ <laughs> เป็นวิดีโอเลยนะคะ เป็นวิดีโอก่อนค่ะนี่ วันนี้คุณพี่สั่งหลายอย่างเลย เป็นจังไงคุณแม่คะ
อร่อย
<laughs> นี่ค่ะ อาจจะเป็นยำนะคะ
นะตัวเป็นคนจังหวัดไหนล่ะ
จ้า
คนจังหวัดไหน
หนูอันเป็นคนศรีสะเกษค่ะ พ่อเป็นคนอุบลแม่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ แต่เพิ่นพากันไปอยู่ศรีเกษ
พี่น้องเลยร้องเพลงให้ฟังเลยค่ะ
นี่
ร้องเพลง
ต้องร้องเพลงอะไร โอ้ มีเขียนเพลงพร้อม นี่ ขอเพลงด้วยนะคะ มีขอเพลงด้วย ไม่ร้องไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนพลัดตกหลังควายมาโดนต่อไป เมื่อได้ยินคำพูดของอายบอกว่าเลิกกัน เพราะปานที่คอยต่อสู้ตอบใจจะใจสลายทุ่มเทกับอายมานานเหลือแต่ความว่างเปล่าขอบคุณค่ะ และยัง เขาสันบ่อาย คนนี้ขอทำลายอายยังเบากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นหยังนัวเตาโคงไปท้อเบาให้ทุกใจ
ได้สอนให้ช้าเลย
ดีไม่ใส่บ่ได อายยังเดือมให้สมอง เช่นน้ำตาที่เคยน้อง หักเจ้าของ แน่เด้อ แม่ ดูแลเจ้าของแน่อาย ดูแลเจ้าของแน่อายที่ท้องเวลายังมีน้องเป็นหมู่มาสื่อสุรามาสื่อน้ำเต้าหู้ ยิ่งสู่อยากจะเหงาอยากเห็นพี่ชายแล้วสดใสคือเก่าบ่อึดดอกสาวที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออาย แน่เด้อ อาย เอาผู้ใดยังโสดเสียงนะคะ ขอบคุณค่ะป้าสาวแดนเซอร์นี่สาวสมัยได้นี่เด้อสาวโสดสาวโสดโอ้60แล้วเหรอคะ เอ้า เป็นพี่สาวพ่อหนูปีเดียวเลยนี่แม่ ขอบคุณค่ะสำหรับหลายๆคนค่ะที่อยากทราบว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ถนนเมืองเอกนะคะ เขามาจากปากทางวิภาวดีรังสิตนะคะ ก็เลยตลาดสัมมกรมา 200 เมตรก่อนถึงมอรังสิตนะคะร้านจะอยู่ขวามือค่ะ จงมนละเป่ามนสาบอกบอกมนละใจอายสาโนคาถาในหมอสั่งสะกดใจพี่ให้ติดใจก็ต่อน้องผู้นี้ติดใจก็ติดนั่นติดนี่ติดนี่น้องสะโน เป็นตาได้ลงไงบ่เนาะวันนี้ คันมาเพลงละร้อยเพลงละ110เพลงละพันหนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆมาร้านแซ่บตาสวดของเรานะคะได้ฟังนอกจากจะได้รับประทานอาหารอร่อยอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแล้วนะคะ